เรื่องของรถดูคติเหรอ รถคันนี้มีการ ต่อทอดกันมาครับโอนกันมาโอนลอยกันมา8 ครั้งครับนี่เส้นทางดูคติ
โอ้โฮ
ทะเบียน795สีแดงนี่นะทะเบียนนะครับ1กพนี่ครับ9942เชียงรายรุ่นนะครับ795นี่นะโอนมาจากไหนครับครั้งแรกเลยคุณไพฑูรย์เนี่ยนะอยู่ที่ไหนครับเจ้ามือแรกซื้อใหม่เอี่ยมอยู่ที่จังหวัดเชียงรายหลังจากนั้นโอนลอยกับนายต่อเป็นรถเต็นท์นะครับเป็นเจ้าของเต็นท์ที่จังหวัดสกลนคร นะหลังจากนั้นครับมาที่ไหนล่ะมาที่คุณพิชัยเต็นท์รถที่จังหวัดพิจิตรครับ ตามมาด้วยนะครับจากจังหวัดพิจิตรแล้วมาซื้อขายต่อนายบี นายบีก็มาที่นายต้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครต่อไปครับ
อา
แล้วปัญหาก็คือว่าจากนายต้นมาที่คุณสุชาตินี่นะ มีปัญหาตรงที่บอกว่าโอนลอยมายังไม่มีอันโอนชื่อจริงนะครับแต่ปรากฏว่าถูกจับไปก่อนนะแล้วก็ไปเป็นรถมอเตอร์ไซค์ของกลางไว้อย่างนั้นแล้วเอามาขับได้อย่างไรนี่แหละครับเป็นประเด็นที่บอกว่ามีการโพสต์ข้อความนะครับการซื้อขายรถยนต์ชื่อว่านายพิชัยสายทองสอนทองครับเจ้าของเรนรถมอเตอร์ไซค์นะครับที่เป็นผู้ที่ออกมาโพสต์ข้อความถึงกระแสข่าวของกลางก่อนที่จะลบโพสต์ไปนะครับว่ารถดูคติคันนี้นะครับนี่นะมีการโอนมากันตั้ง8ครั้งจนสุดท้ายนายบริธานแล้วก็มาตำรวจ นี่ครับมาที่ พระนรวิทย์ครับ8ครั้งที่ว่านี้เป็นการโอนลอยหมดเลยนะเพราะฉะนั้น
อื้อฮือ
เรื่องรถนะครับก็น่าสนใจแต่เอาละอันนั้นเหตุมันเกิดขึ้นแล้วแต่เรื่องของความถูกต้องในการจดทะเบียนในการโอนรถยังต้องเป็นประเด็นนะครับที่จะต้องตามต่อว่า ทำยังไงมันใช่เกิดความถูกต้องครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กระแสสังคมให้ความสนใจอยู่เหมือนกันครับเพราะว่าไม่ใช่เฉพาะดูคาติคันที่เกิดเหตุนะครับอาจจะมีดูคาติหรือยศย่อยอื่นดังๆเยอะแยะไปหมดทำแบบนี้แล้วถ้าสมมติว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรือมีการทำอะไรก็แล้วแต่ซื้อขายไม่ถูกต้องแล้วจะเป็นยังไงครับ
อื้อฮือก็ต้องดูกันต่อไปเอ๊ะเรื่องผิดปกติก็เยอะเหลือเกินนะคะคดีนี้
ครับ โอ้เยอะๆครับแต่ประเด็นไหนนี่มันมีหมดเลยครับ
ใช่ค่ะคดีนี้เป็นคดีที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าหลังจากเกิดอุบัติเหตุเปรี้ยงเข้าไปนี่ลงไปแต่ละประเด็นเรื่องทางม้าลายเรื่องรถหรือเรื่องการบวช
ครับ ครับ ครับ
ถือว่ามีข้อสังเกตเยอะมาก
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง